ครับกราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พบเจอกันเหมือนเดิมนะครับพี่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่พี่ครับ จะเป็นองค์แรกก่อนเนาะสมเด็จวัดระฆัง นี่ นี่ครับ สวยมาก นี่ครับ หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาท และอีกหนึ่งองค์ครับ องค์นี้เลี่ยมเงินมานะ ข้างในเลี่ยมเงิน พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง หนึ่งพันบาท อยากขาย เบอร์เดิมครับพี่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับต้นลาม่า นะครับพี่ หลวงพ่อปานเหลือสององค์เองครับพี่ เดี๋ยวพิมพ์นี้ครับ นี่ครับ กูเก่า สวยมาก คุดแขนอ่อน นี่ครับพี่ สวยมากครับ เจ็ดร้อย นี่ครับและอีกหนึ่งองค์ องค์ที่สอง เจ็ดร้อยองค์ที่สอง สวย พระเลี่ยมเงินครับพี่ หลวงพ่อจง สองพันห้าร้อยบาท สองพันห้าร้อยบาทจ้ะ แล้วก็นี่ครับ ปิดตาหลวงปู่ยิ้ม พุงป่อง สองพันห้า สองพันห้าร้อยบาท ปิดตาหลวงปู่ยิ้ม น่าใช้มากครับ หลวงพ่อไป สามร้อยบาท หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ สาม สองพันห้าร้อยบาท พี่ นี่ครับ พระพุทธชินราช เนื้อชินเงินกูเก่า สายพระโกไม่ควรพลาด สองพันฮะ สองพันห้าร้อยบาท พี่ ผมมี เหรียญโคตรสวยเลย เลี่ยมทองวิทยาศาสตร์นะพี่นะ ทองไม่ลอกไม่ดำนะพี่ทองจำนำไม่ได้เฉพาะเลี่ยมทองนี่ก็สี่ห้าพันแล้วพี่ นะพี่นะพี่ดูก่อน ทำไมถึงไปเลี่ยมอ่ะเพราะว่าพัดสวยมาก เราจะไปเลี่ยมทองทองก็แพงเหลือเกินพี่ สลึงหนึ่งก็รอไปสองสามหมื่นแล้ว สลึงหนึ่งอะพี่ แล้วทอง กรอบทองไม่ไม่มีสลึงหนึ่งพี่อย่างน้อยก็ห้าสิบตังค์ พี่ดูครับ นี่ เป็นเหรียญคมเหลือเกิน สุดยอดเลยพี่ หลวงพ่อก็เสริมเลยเนี่ย สวยๆ สวยๆ เหรียญนี้สวยมาก สวยจริงครับพี่ เหรียญนี้ขอแปดพัน แปดพันบาท เหรียญนี้พี่ เรียกว่าจง สวย นี่ โพสเหรียญนี้วงอยู่มีวงเรือนนี่นะแต่เส้นถุงมาพี่ สวย หมูเล่นบล็อกเท่ากันหมดเลย สวย เก้าพันบาท สวยจริง แต่มันจะแพงทองอะพี่ ไอ้ทอง อะไรวะ ลืมไปแล้วเนี่ย ทองเกาหลีทองญี่ปุ่นน่ะ ไม่ลอกไม่ดำจะนำไม่ได้พี่ ทองเนี้ยนิยมนะ บนห้างบนเซ็นใหญ่ก็นิยมกัน ผมน้ำอ้อย เจ็ดร้อย อีกองค์หนึ่ง เจ็ดร้อย เบแกนพี่ โอ้โห นี่ คนมันเลย ไปแก้ลูกเนี่ย ขอพันสอง มันมากลูกเนี่ย ปิดตา หลังปิดตายันน่อง หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง สุดยอด สุดยอดครับพี่ พระกิ่งของตะเคียนครับ เจ็ดร้อย สองพันห้านะปู่เอี่ยมอ่ะ หลวงปู่ชวด เจ็ดร้อย ขายเยอะพี่ อี พี เนี้ย สวยๆทั้งนั้น พอเดิมครับ เจ็ดร้อย ปากหมา ปากหมา พันห้าครับ อาจารย์เฮง พร้อมจะรับเงิน พันห้า อาจารย์เฮงไพวันครับ มีพระเดิม มีสาลิกาพระเดิมครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาท วันนี้อยากขาย หัวใจละลาย อยากขายที่สุด กระดาษเดียวครับ หกเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย หลวงปู่สุข เจ็ดร้อย หลวงพ่อกัน หลวงพ่อกันวัดพญาต นี่ หลวงพ่อเดิมครับ ห่วงเชื่อม นี่ ตัดขอบกระบอก สังกติตรง เก่าปึ๊กเลย เหลือเจ็ดร้อยพี่ เหรียญเก่าโบราณแบบเนี้ย เอาเหลือเจ็ดร้อยพอ เนี่ยพี่ น่าใช้ เหรียญละว่ากล้วย ไม่ดูดิ สภาพ คนแก่ใช้อะพี่ ไม่เลี่ยมอ่ะ เจ็ดร้อย นี่ครับพี่ ของผมเป็นเจ็ดร้อยเซียนใหญ่ขายแพง นะพี่นะ แถมยังหักเปอร์เซ็นต์ด้วย คืนก็มีปัญหา ผมเจ็ดร้อยครับ ขายอย่างเดียว เที่ยวได้ทุกทั่ว ขายอย่างเดียวเที่ยวได้ทั่วไทย เจ็ดร้อยบาท หลากหลายราคาครับพี่ ของเขามีของเราก็มีครับ อี พี นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับ พบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ